สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ พับเหรียญโปรยทานหมวกซานตาคลอสกันนะคะ ใกล้ถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้วค่ะ เรามาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นหมวกซานตาคลอสกัน ทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆ หมวกใช้ริบบิ้นนิดเดียวเองนะคะ ง่ายๆ น่ารักน่ารักด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ ริบบิ้นตาละครังนะคะ เบอร์2ค่ะ กรรไกร ไม้บรรทัด สกอตเทปใส เหรียญบาท เทปกาว2หน้า สำลีแผ่น แล้วก็ปืนกาวค่ะ เราจะใช้ความยาวของริบบิ้นนะคะ ความยาว10เซนค่ะ ใช้ทั้งหมด5เส้นนะคะ แล้วเราจะนำสกอตเทปนะคะ ดึงให้ความยาวใกล้เคียงกับ10เซนนะคะ แล้วนำมาติดที่ตัวแผ่นริบบิ้นนะคะ เราจะติดประมาณครึ่งหนึ่งนะคะของริบบิ้น นี่นะคะ คือติดออกมาแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านริบบิ้นนะคะ แล้วนำริบบิ้นแผ่นที่2นะคะ มาประกบติดนะคะ ให้ชิดกันเลยค่ะ จะออกมาได้ลักษณะนี้นะคะ ติดทั้งหมด5แผ่นเลยค่ะ ให้สกอตเทปนะคะ อยู่ฝั่งเดียวกันทั้งหมดนะคะ พอเราติดแล้วเราก็จะคว่ำแล้วก็เอาริบบิ้นแปะลงไปนะคะ แล้วก็จะหงายแล้วก็ติดสกอตเทปต่อ แล้วก็จะคว่ำ แล้วก็หงายอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็แปะสกอตเทปที่เหลือเส้นสุดท้ายนะคะ ตอนนี้เราได้ออกมาแบบนี้แล้วนะคะ ให้ทำการรีดให้ริบบิ้นเรียบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำเทปกาวสองหน้านะคะ เทปกาวสองหน้า มาปะไว้ประมาณความยาว3เซนนะคะ เทปกาว2หน้านะคะ ติดไว้มุมซ้ายบนลักษณะนี้นะคะติดไว้ก่อนเลยนะ หลังจากนั้นเราจะนำฝาขวดนะคะ มาวาง เดี๋ยวเราจะลองหมุนดูก่อน หมุนตัว กลวยนะคะว่าฝาขวดพลาสติกเราเข้าได้ไหมอันนี้เราต้องวัดก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวฝาขวดพลาสติกเราจะเข้าไม่ได้ ประมาณนี้นะคะฝาขวดเข้าพลาสติกได้แล้วเราจะจับ ช่วงตรงนี้ไว้แล้วก็จะดึงตัวสกอตเทปที่เป็นเทปสองหน้าออกนะคะ แล้วก็ทำการค่อยๆปิดเข้าไป นะคะ เสร็จแล้วก็จะตัดช่วงที่เป็นปลายแหลมตรงนี้ออกค่ะ อีกนิดนึง นะคะหลังจากนั้นเราจะลองวัดดูอีกสักทีหนึ่งโอเคเข้าได้แล้วนะคะ ลองวางดูนะคะว่า ครอบไหมครอบแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะทำการนำเหรียญบาทวางไว้ลักษณะนี้นะคะเหรียญบาทนะคะ เสร็จแล้ว ยิงปืนกาวรอบๆของตัว ฝาเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ค่อยๆวาง นะคะ เสร็จแล้วเอานำกลวยที่เราทำเนี่ยนะคะครอบตรงๆไปนะคะจะได้ไม่เบี้ยว ก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะครอบมาตรงๆแล้วนะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรานำสำลีแผ่นนะคะ สำลีแผ่นให้ยาวออกให้เรากะว่าประมาณ1เซนนะคะแล้วก็ทำการค่อยๆฉีกนะคะเราจะไม่ใช้ตัดนะคะเพราะตัดแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นรอยแบบตรงๆเกินไป จะค่อยๆฉีกออกมาลักษณะนี้นะคะ จะทำการฉีกออกมาสัก2เส้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็กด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 ให้สำลียุบยุบลงไปตรงมุมที่เราฉีกนะคะมันจะได้ดูไม่แบบ ดูไม่เรียบร้อยนะคะ ทำการกดกดลงมานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการติดที่ ตัว หมวกเลยนะคะ แปะไปเลยนะคะ นี่ขาดนิดนึง เดี๋ยวขอ เพิ่มอีกสักนิดนึงนะคะ แล้วเราก็กดให้มันเรียบร้อย นะคะ มันจะได้ไม่ชี้นะคะ ทำง่ายนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้ว เราก็จะเอานำสำลีที่เหลือนะคะ ดึงให้บางๆหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะทำการม้วนนะคะ ม้วนให้เป็นวงกลมค่ะ ม้วนให้เป็นวงกลม ตอนนี้เราได้วงกลมแล้วนะคะ เราก็จะติดจุกนะคะตรงปลาย แล้วก็ใส่ตัวสำลีที่เราม้วนลงไป เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ แป๊บเดียวเองนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้หมวกซานตาคลอสน่ารักน่ารักนะคะ เราสามารถทำแบบเป็นลายก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ แป๊บเดียวเองค่ะเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ